สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ ทุกท่าน วันนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทาง สักครู่นะคะทุกคน ลาวพัฒนาค่ะ วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ ทุกคนวันจันทร์นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติ ในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้นะคะ เป็นการเจาะดินวิ่งรูด นะคะทุกท่าน ถ้าท่านไม่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวัน แต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่าน ก่อนอื่นนะคะใจจะพาไปดูวันที่ 31 ค่ะทุกคนว่าเข้าหรือหลุด สำหรับวันที่ 31 นะคะ จะให้เด่น 4 และ 3 มา 2 7 7 4 2 พี่น้องเจจับคู่หลุดนะคะ เด่นมาเลข 4 นะคะทุกคน มี FC มาคอมเมนต์บอกว่าชอบเลข 4 นะคะ มาแน่ๆ มาจริงๆนะคะทุกคนสุดยอดจ้า ขนาดใจยังไม่รู้นะคะพี่น้องว่าสิมาตัวใดนะคะ พี่น้องคะใจก็ มีหน้าที่คำนวณลงไปซื้อๆพี่น้อง เอามาต่อนะคะทุกคนวันที่ 3 นะคะ เลขเด่นประจำวัน 6 กับ 1 3 วันที่ 31 หลุดหมดนะคะทุกคนวันศุกร์ วันที่ 3 วันจันทร์นะคะทุกคนจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้นะคะจะได้เด่นอยู่ที่ 8 และ 3 นะคะ FC ขา สำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ FC ได้รับชมต่อไปนี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นนะคะ สถิติงวดล่าสุดแล้วก็ คู่กับเลขเด่นประจำวัน ถ้าใครไม่ชอบสามารถจับคู่ใหม่ได้เลยนะคะ ทุกคนมาดูกันค่ะ 8 นะคะ 82 87 84 89 3 ค่ะ 38 32 37 34 นะคะทุกคน คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะอยู่ที่ 3883 คู่ที่ใจชอบ 1 คู่นะคะ ใจมัก9889 ค่ะพี่น้อง พี่น้องมักก็ค่อยตามใจเด้อค่ะ พี่น้องบ่มักผ่านได้เลยนะคะ เลขเด่นประจำวันจันทร์ อยู่ที่ 2 กับ 7 เบิ้ลประจำวันคือ 22 กับ 77 นะคะทุกคน เลข 2 กับเลข 7 นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูด นะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนมีคู่ไหนที่ชอบบ้างไหม ชอบก็ค่อยตามไม่ชอบก็ผ่านด้วยค่ะ ทุกคนค่ะเรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน เด่นแยกวันนี้อยู่ที่8และ3เด่นประจำวันอยู่ที่2และ7เป็น82 28 87 78จับให้ทั้ง2คู่ค่ะ3ค่ะ32 23 37 73จับให้เหมือนกันเนาะพี่น้อง ส่วน84 48 34 43ใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ FC ชอบก็สามารถตามใจได้ FC ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้ค่ะ แล้วแต่ความมักความชอบพี่น้องคนเราชอบไม่เหมือนกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะดวงคนเฮาก็บ่คือกันนำพี่น้องดวงขึ้นดวงลง นะคะทุกคน ค่ะสำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะพี่น้องบ่มักจับคู่ใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ค่ะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันที่3 กุมภาพันธ์ 2568 วันจันทร์ ใจขอเอาไว้แค่นี้นะคะทุกคนขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้นะคะ สำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีค่ะโชคโชคมันมันสุขุสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ